สถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์กรมพัฒนาที่ดิน ได้ขานรับนโยบายเกษตรอินทรีย์ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในหกมาตรการเร่งด่วนที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแผนขับเคลื่อน โดยทางสถานีได้ดำเนินงานบูรณาการร่วมกับอบต.เขาดิน ส่งเสริมความรู้และประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ หันมาให้ความสนใจในการทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มมากขึ้น
ค่ะในส่วนนี้นะคะทางสถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์นี่นะคะก็ได้เข้ามาส่งเสริมนะคะในลักษณะของกลุ่มนะคะเกษตรกรเพื่อลดการใช้สารเคมีโดยใช้สารอินทรีย์มาทดแทน เรื่องแรกในเรื่องของดินนะคะเราก็จะส่งเสริมในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักนะคะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของพอดหนึ่งนะคะให้เกษตรกรได้ทำปุ๋ยหมักนะคะหลังจากนั้นนะคะในเรื่องของการผลิตฮอร์โมนนะคะเราก็ใช้พอดสองนะคะผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อให้เกษตรกรใช้ในการฉีดพ่นในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในเรื่องของผลิตผักปลอดภัยแล้วก็ตัวสำคัญเลยนะคะในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีเราก็จะใช้พอดเจ็ดเพื่อผลิตสารสมุนไพรไล่แมลงทำให้เกษตรกรกลุ่มนี้นะคะเขาผลิตผักปลอดภัยแล้วก็มีการลดต้นทุนในการผลิตมีการปรับปรุงบำรุงดินทำให้ผักของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยเป็นที่ต้องการของตลาดผลตอบรับของที่นี่นะคะเกษตรกรเนี่ยเขาก็รวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็ผลิตผักออกมาจำหน่ายนะคะจำหน่ายทั้งตลาดในชุมชนนะคะแล้วก็ออกไป จำหน่ายตลาดภายนอกด้วยก็เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะว่าผักที่นี่เป็นผักที่ ได้รับการยอมรับนะคะว่ามีความปลอดภัยนะคะเกษตรกรหรือผู้บริโภคนะคะที่มาซื้อไปรับประทานเขาก็ถูกอกถูกใจนะคะ
ปัจจุบันเกษตรกรส่วนมากในตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว ได้ให้ความสำคัญในการทำเกษตรอินทรีย์จำนวนมาก นางสาวสุจิตราเจริญสุข คือเกษตรกรรายหนึ่งที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์ หลังจากที่ได้รับความรู้และคำแนะนำจากสถานีพัฒนาที่ดิน เนื่องจากการทำการเกษตรอินทรีย์นั้น สามารถช่วยให้ตนเองปลอดภัยจากสารเคมีในการทำการเกษตร และผักปลอดสารเคมีกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้บริโภค นางสาวสุจิตราได้ผันตนเองมาเป็นหมอดินอาสา และได้จัดตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตำบลเขาดินขึ้นมา มีสมาชิกในกลุ่มไม่น้อยกว่า สามสิบ คน โดยตนและสมาชิกในกลุ่มมักจะเอาผลผลิตที่ได้จากการทำเกษตรอินทรีย์ มาจำหน่ายแก่เกษตรกรและประชาชนในละแวกพื้นที่ใกล้เคียงอยู่เป็นประจำ การขายผักปลอดสารเคมีนี้สามารถสร้างรายได้เสริมให้ตนเอง และสมาชิกในกลุ่มได้มากถึงอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท
จริงๆเลยไม่รู้จักคำว่าพอดอพอดอคืออะไรเราไม่รู้ตอนนี้พอดีหัวหน้าสุกัญญาในเรื่องของพอดอหนึ่งในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักใช้เองในเรื่องของเศษวัสดุเหลือใช้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์นะคะก็เลยเอาเรื่องนี้มามาพัฒนาในเรื่องของปุ๋ยหมักการใช้พอดอสองในเรื่องของหมักพืชผักผลไม้ในเรื่องของพัฒนานะคะพอดอเจ็ดก็คือในเรื่องของการใช้มาไล่แมลงเราไม่รู้ว่าพอดอเจ็ดความจริงเราไม่รู้จักรู้จักแต่ อี เอ็ม อี เอ็ม พอเราจะได้รู้จักพัฒนาที่ดินในเรื่องของพอดอเจ็ดเราก็ใช้กับสมุนไพรในชุมชนของตัวเองเพื่อลดต้นทุนการผลิต
นอกจากนี้หมอดินสุจิตรายังได้ทำสวนแปลงเกษตรของตนเป็นศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดเรียนรู้ในการทำปุ๋ยหมักพอดอหนึ่ง จุดเรียนรู้การทำน้ำหมักพอดอสองและพอดอเจ็ด และหมอดินสุจิตรายังได้ประสานกับอบต.เขาดิน เพื่อเตรียมที่จะเปิดสวนของตนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ในอนาคตอีกด้วย
เรื่องของการลดต้นทุนการผลิตเนี่ยใน ในแง่ของการลดต้นทุนท่านหมอดินอาสาอาจจะยังไม่เข้าใจว่า คำว่าต้นทุนมีอะไรบ้างต้นทุนมันก็จะมีอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือต้นทุนทางด้านด้านแรงงาน ซึ่งเรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรท่านหมอดินอาสาเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติเองได้ทำเป็นเครือข่ายทำเป็นกลุ่มได้เรื่องแรงงานสำหรับเรื่องปัจจัยการผลิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เม็ดพันธุ์ นะครับเม็ดพันธุ์ขนาดนี้ที่พอจะเก็บได้ก็คือเม็ดพันธุ์ข้าว พวกข้าวปลูกเนี่ยพอจะเก็บได้ สำหรับเรื่องของปุ๋ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการใช้หลักทางวิทยาศาสตร์มาทำการตรวจวิเคราะห์และแนะนำพี่น้องเกษตรกร ถ้าพี่น้องเกษตรกรปรับเปลี่ยนแนวคิดร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินท่านสามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้